ครับ
ยายมาไหวตี
เลยไอเทียนเดินมาไหม เจ้าว่า
เจียนเนี่ยตีตายายอยู่ในบ้านอยู่
อ๋อตามตะวันด้วย
ครับอยู่ที่ห้องนู้นในห้องนู้น
อ๋อ
วันตีตายายตาอยู่ตี ไหวกว่าอันก็อยู่ไหวตายก็อยู่
ครับทุกเลยไหมควายว่าอยู่บ้านดู แต่ว่าควายว่าก็มาแล้วยังควายสายนี่แหละผม
ไหวตายก็ส่งตีเดิมก็ไม่โยกก็ไม่ลงจับเล่น
อ๋อ ดับมือ
มัน มันเอาหมองมวนใจมันหลังโกย
ซึ่งกันเลยดูดับไม่
แต่ว่าไม่จะว่ามันตายายไม่ลงไม่เสียนเตกันได้ เตไม่ลงเพราะว่าเอาปลาเก้าจุกในลูก ซึ่งเมื่อตั้งตายาย
ใช่ไหมตู้
ไม่ได้แต่จริงลงหรอกว่าลงตายายบายใจเป็น
ดับไปพก ดับไป แสดงกันตรงไปพกเลย
แต่พอว่าจุกไว้ในลูกมันตั้งทูตัวยอมไม้
ครับ
กูตั้งทูมันตั้งกูไม่ยอม
การที่ผมประจำ
ถึงจะได้ก็ต้องไปพกไปด่านหนูไม่ต้องลืม
มัน
ดับขันบนไหม
ตกตอง
ดับเชียนไหมเม็ด
มัน
ยิงกันต้องทำไม้ไม้นะ
ไม่
ทำ
ยิงเขาก็ไม่เลย
ต้องเอาหิ้งเก่ามาใช่ไหมคะ
ยิงเขาก็ตั้งอยู่
นั่นเลยตั้ง
อ๋อครับมันไม่เราที่กาวเทตรงนั้นเลยนะ
ซึ่งพวกนี้มันป่าเอามาใส่โตละหยับเจ๊ไว้
ถูกต้อง
ซึ่งเอาเลยเลยมึงลำหลักที่วันจะไม่ลงไหวตายแต่ไหวกว่าเขามาก็มาเล่อ่านเขาตัวทุกวันลง
ถึงกันนี้ไม่
เนี่ยมาตั้งแต่วันนู้น
ถึงกันนี้ไม่ความว่าคอยเชื่อทุกคนเช้า
ก็ด้วยมับ
ตอน ก่อนด้วยครับ ลงช่วงนี้เลย
ตรงนี้เลยบอกกลางร่างว่าเพื่อน เราก้าวต้องเอามาต่อเขาการ
ดาวเก้า
เราก้าวเราก้าวเราเพื่อนต้องมาต่อ
ซึ่งในนี้นั้นเลยแม่ว่าต้องทำหัวเช้าเลย ซึ่งเดียวเลยที่ควายสายมันเป็น ช่องเป็นช่องเชียร์ของเรานั่น
ช่องเชือก
ตัวเก้าตัวหนึ่งตัวทองชั้นตัวหนึ่ง
เหยียบตัวเก้าโกด
ครับ
ซึ่งต้องฉัน สู้ทำให้โตกซึ่งโลกใต้ อีตาวันที่ป้องหอบช่วงสุดท้ายตู้ต้องขึ้นวายบนในโลกโนรา ไปเชิญมาเปย
ได้นะลูกไปเลยต้องเรียนไปปลูกไหมคะ
ไม่แล้วซึ่งก็อีกเป้าลงโนรานอนลงโนราทุกข์ใจมาก งานทุกเจือตาจุป่าที่หม้อก็ไม่ตั้มเล่นหรอก ไหว้กว่าเขาลงหายบอกก็อยู่บ้าน ไหว้ตายเขามวนแย่งไว้ในโต๊ะอยากเจ๊
แสดงว่าให้เรารับคืนนี้พอนะ
ดับไอ้ตัว
ให้มัน รับคืนนี้
ดับตัวอย่างไม่ตั้ง
ช่วยจ่ายบ้างเลยนะ ช่วยจ่ายบ้าง
เราอีจำบ้าง
มาเราทำเอง ก่อนเลย ตั้งมาเลย